ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาทำการเปิดเตา เพื่อดูถ่านที่หลังจากเราเผาเมื่อคืน อันนี้เป็นการ วางดิน เพราะว่าปัญหาที่เจอบ่อยก็คือการรั่ว ออกจากขอบถังตัวนี้ เราก็เป็นการวางดิน ข้างนอกเพื่อกันควันเพื่อกันแก๊สมันรั่วออกมา ในข้างบนนี้ก็จะใส่ขี้เถ้าและก็ดินเพื่อรักษาให้มันเก็บความร้อน ส่วนข้างนอกเตานี่ก็จะเป็นสังกะสี แล้วก็เอาทรายใส่ข้างๆ เพื่อกันเตา อันนี้ก็จะได้ทำการเปิดเตานะก็จะได้เลาะดินออกเอาดินออกก่อน ในการเมื่อคืนในการเผาเมื่อคืน ส่วนถ่านจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะได้มาดูใน วิดีโอต่อไปนะ อันนี้ก็ถ่ายคนเดียว โอกาสที่จะถือวิดีโอมันก็ยากดังนั้น มาค่อยวิดีโอต่อไปจะได้ดูฐานเป็นยังไง ก็ขอสวัสดีทุกคน